เอานะครับในนี้แบบของ Blade Ball นะครับนะซึ่งคือบอกก่อนนะครับทุกคนอาจจะเห็นนะครับว่าในโปรคลิปเนี่ยผมจะทำอะไรนะครับนะคือผมใช้สกิล REAPER กับ ออโต้คลิก บวกกันนะครับนะบวกกันบวกกันเอาก็คือใช้พร้อมกันนั่นแหละก็คือผมจะใช้
Okay.
ออโต้คลิก นะครับนะก็คือของ PC แบบนี้นะครับนะก็คือผมต้องตั้งค่าเป็นตัว Q ก่อนนะคือทุกคนต้องตั้งค่าตรงนี้เป็นตัว Q นะครับนะคือบอกก่อนนะครับว่าแล้วคนที่งงว่าทำไมตั้งค่าไม่ได้กดทำไมกดไม่ได้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะถ้าคนแบบปรับเป็นภาษาไทยไม่ใช้ไม่ได้เพราะว่าไอ้โปรแกรมนี้มันรองรับแค่ ภาษาอังกฤษนะผมนะก็คือเดี๋ยวผมไปเกมไปดีกว่าท่านนะ โอเคตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะซึ่งคือเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าเล่นยังไงนะไอ ออโต้คลิกกับสกิล REAPER นะฮะนะนะครับ
Okay.
A few moments later.
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เขาไม่ต้อนรับผมเลยอ่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้คือเราต้องจริงจังนิดนึงนะผมตอนนี้คือยังไงแค่ตีมาตีมาเฮ้ยปึ๊บเฮ้ยจึ๊บตีไปโอเค ปุ๊บปุ๊บโอ้ตอนนี้ผมเป็นสีฟ้าแล้วตอนนี้ตีไปโอเคผมจะได้ step แบบตึงๆนะครับตอนนี้คือยังไงโอเคเรียบร้อยกลายเป็นมีคนกลายเป็นปลูกปุ๋ยต้นไม้ไปแล้วตอนนี้คือต้นไม้สีม่วงด้วยหรือว่าสีน้ำเงินวะแปลว่าช่างแม่มัน ยังไงครับตอนนี้คือยังไง เฮ้ยไปดิเพื่อนสวัสดี ป้ามาหาใครอ่ะ
ผมก็ไม่ได้แอคหรอกเอา
ดีดีดี
นะครับ
ยาวยาว
โอ้ยดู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 ไอ้มันหลบ
ยาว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 
เต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลยบอลอย่ามาหาผมนะไม่เอานะไม่เอานะไม่เอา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  ผมไม่เข้าใกล้ดีกว่ารอเขาตายแล้วเขาตายแล้วเพื่อนข้างๆตายนะผม ไม่แดกกูหรอกไอสัตว์แค่นั้นแหละเอ้ยเรียบร้อยโอเคมา ไอ้ยังไม่เก็บแตกเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้ REAPER กูไปเลย REAPER ไม่ได้ใช้เลย REAPER ฆ่าใครไม่ได้เลยหมดวาระเลย REAPER กู
เอ้ ย ไอเสื้อแดงไอเสื้อแดงหนึ่งหนึ่งกันเปล่าไอเสื้อแดงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ขอเล่นก่อนอัดคลิปอยู่
มาดิ
A few moments later.
มันตีไม่ได้เลยมันไม่มีประโยชน์เลยนะบอกนะครับว่ามันไม่มีประโยชน์เลยว่าถ้าคนแบบเก็บ stack ไม่ได้เว้ยเอ้ยขอ stack หน่อย เรียบร้อยขอบคุณที่ให้ stack นะขอบคุณนะขอบคุณนะ
อ้า
โอ้โหที่ให้ stack นะโอเคมาได้เวลาเล่นแล้ว ไอ้นี่ตัวตึงเลยตัวตึงเลย เกี่ยวฟาดได้ เรียบร้อยแหก ไอ้ตัวตึงกูไปได้โดนดึงบอลกูแตกเลย โอเคโอเคตอนนี้ลุมเขาอีกละไอ้ไม่เอาสองทีมดิไม่ขอสองทีมได้ไหม สองทีมมันไม่หนุกเลย สองทีมไม่หนุกเลยอ่ะ เอ้า เอ้า บร
แย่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 
ขอสองทีมได้ไหม
แย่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 
ขอสองทีมได้ไหม
ได้ไม่ได้ไม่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 
เอ้ยขอคนเดียวได้ไหมขอเก็บ stack หน่อยผมอัดคลิปอยู่
มาดิมาดิ มาดิ มาดิโอ้มาดิ
What the fuck? เข้ามาดีแหละของเขาอะ <laughs> ท่านผู้ชมครับก็คืออะไรไม่รู้กูเจออะไรไม่รู้โอเคครับตอนนี้เรามาในนี้ละเดี๋ยวผมบอกว่าผมจะได้แบบไฮไลท์ด้วยนะขอไฮไลท์ได้ไหมอ่ะโอเคมาปุ๊บโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยพอแตกสวย บอกกันนะว่าไอ้ REAPER เนี่ยทุกคนอาจจะรู้อยู่นะครับว่า ขอย้ำคนที่ไม่รู้ก่อนนะละกันนะก็คือมันแบบ stack มันเต็มได้แค่5นะครับนะมันเกินนั้นไม่ได้นะผม
มาแล้วหน่อย
เอ้ยฝันบอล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 เต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลยบอลมาบอลมา ไอ้บอลมาบอลมาเต้นโชว์เต้นโชว์แล้วบอลมาแล้วบอลมาเอ้ยบอลมาตีเลยเป็นไงล่ะโคตรเฟี้ยวเอ้ยขอว่าตัวได้ไหมอ่ะโอเคสวย
เอาโดน
เฮ้ยตีมาหากูหน่อย ไม่เอานะโอเคโอเค รอดอยู่ยังรอดอยู่ เทค toxic toxic เนี่ยเต้นอัดหน้าเต้นอัดหน้าเลยปึ๊บปึ๊บยังไงคอร์เตอร์คอร์เตอร์ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยบอลกระตุกบอลกระตุกเอ้ยบอลกระตุก เรียบร้อยเรียบร้อยเมื่อกี้เจอแบบ ออโต้คลิปหน่อยอ่ะเฮ้ยเรียบร้อยแตกเลย เฮ้ย
มามาเดี๋ยวชนะโชว์เลยเดี๋ยวชนะโชว์เลยเดี๋ยวชนะโชว์เลย
เอ้ยอย่าทำคลิปผมติดเหลืองไอ้ โอเคโอเคมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยขอเขาลงไฮไลท์ขอเขาลงไฮไลท์อ่ะ
เดี๋ยวชนะโชว์
<laughs> Yeah, boy.
ไปละ ขอให้ลงไฮไลท์ได้ไหมเดี๋ยวคอยดูนะคนที่บอกชนะโชว์เดี๋ยวตายแล้วคอยดูคอยดูเฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่มัน warp ได้อะไรวะเนี่ยนะเฮ้ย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  what the fuck bro
Oh my god! Wow!
เอาตัวแรกเลยเรียบร้อย กลายเป็นเลโก้ไปแล้ว ตายเลยมัน warp ได้มันเจอเลยโปรมันไม่ใช่โปรหรอกหรือโปรมันไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างงี้โปรไม่ใช่อย่างงี้ โอเคครับบอลมาหากูอัดหน้าแม่ง โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย ยังไงขอตายได้ไหม ขอตายได้ไหมอ่ะ เรียบร้อยมาครับมาไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์หน่อยไฮไลท์ไฮไลท์หน่อย
X X X X
เนี่ยมาถึง 18-2 มาพวก
X X X X
งงอีกกูโปรหรือเปล่า
V V 2 0
อะไรวะ อะไรวะ
พี่แก๊ส
อะไรวะ <laughs> เมื่อกี้เหมือนว่าผมจะแบบไปกดตรงนี้ไว้กดโดนตรงเนี้ยกดโดนไม้ไว้แบบมันกดไม่ติดอ่ะ
เยอะเยอะ หนึ่งกับเราดีกว่านาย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 มาหนึ่งหนึ่งมานะมามา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
REAPER ไม่ชอบคนใกล้ REAPER ไม่ชอบคนใกล้ไม่เอา
มามิ
REAPER ไม่ชอบคนใกล้ไม่เอาไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบตายแล้ว REAPER ไม่ชอบคนใกล้ครับ
โคตรแรงเลยที่ผมเล่น
เอาพี่
REAPER ไม่ชอบ
มาหลาย
มามามาชิ
คนใกล้ REAPER ไม่ชอบคนใกล้ไปแล้วไปแล้วไป
มาใกล้กันดีกว่า
พี่แคท
แล้วไปแล้วไปแล้ว
มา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 อย่าไปอย่าไปอย่า
มันรู้สึกว่าแบบ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง REAPER ขอ stack ก่อนขอ stack ก่อน
ไปอย่าไปอย่าไป อย่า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 
REAPER ขอ stack ก่อนอย่าเพิ่งพูดมาดิ
อย่า
<laughs> โอเคเมื่อกี้เกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบได้แล้วเมื่อกี้คนนี้ตึงอยู่นี่ตึงอยู่
อย่าโดอย่าโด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 
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาค่ายนี่ค่ายนี่ค่ายนี่ไอ้หนึ่งกับผมค่ายนี่ เรียบร้อย มาโอเค
<laughs> Yeah, boy.
เรียบร้อย
อ้า
เลยเป็นกลายเป็นเลโก้ไปแล้ว
ว
<laughs> เอาเป็นเลโก้ไปแล้ว
แต่ว่าพวก
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยว
เอ้ยให้ทุกคน
ยมอ่ะมัน
โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยว REAPER จะโดนนะครับ
เขาไม่รู้ว่าเขาแบบเอ้ยแม่งพูดมากว่ะเขาไม่รู้ว่าเขา
ลองสังเกตดิปืนมันจะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนระยะจูบ
แบบแพ้ก็คิดไง <laughs> เอ้ยจบเลยเหรอ
เปลี่ยน skill ดิเอา skill ใหม่ดิ
อะไรจบเลยเหรอ ไม่เอาโล่ไม่เอาโล่ REAPER กลัวโล่ REAPER กลัวโล่ <laughs> ก็คือบอกนะว่าสำหรับที่นี้คือแบบมันกลัวมันแบบเล่นกับโล่ไม่ได้เว้ยเอ้ยทุกคนอย่ายุ่งกับผม
ผมเอาโล
อย่าเอาโล่มา กลัวโล่
เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ย
ผมกลัวโล่ เราเป็นโรคกลัวโล่อย่านะคนอย่า
เองครับมองอะไรพี่นี่เอง
เฮ้ย อ้าวอ้าวไม่นะไม่นะเต้นโชว์แล้วเต้นโชว์เต้นโชว์ <laughs> เรียบร้อยผมไม่ได้ stack เลยอ่ะขอ stack ได้ไหม stack ผมต้องการ stack เฮ้ยเฮ้ยบอลกระตุกอ่ะเฮ้ยบอลกระตุก เรียบร้อยเจอ step นิ้วไปมาครับมาเราตึงละ โอเค โอเค เรียบร้อย ไม่ได้ไฮไลท์เลยอ่ะ
REAPER กลัว REAPER REAPER
REAPER โกคนใกล้
ไม่ค่อยเล่นหรอกเพราะปลาถาวรอยู่แล้วไง
REAPER โกคนใกล้ไง
โลมาโคแต่เพทาไม่มาไม่โนมั้งไอ้เหี้ย
ระยะจูบได้ปะ
เอ้ย ขอแบบสองคนสุดท้ายได้ไหม
อ๋อ
ได้ได้
อ่าหมายถึงนะหมายถึงนะ
ได้
Been chilling.
โอเบเชเรงวัตชูเบอร์เธอไม่ใช่เองอะไรวะเนี่ยเซิร์ฟอะไรวะเนี่ยมันไปเจอเซิร์ฟอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ใช่
เจอเซิร์ฟอะไรวะเนี่ย อย่าตามผมมา REAPER กลัวคนใกล้ REAPER บอกแล้ว REAPER กลัวคนใกล้ อ้าวแต่มันยังอยู่กันสุดท้ายไงตายแล้วมันเลโก้ไปแล้วอ่ะมันเลโก้ไปแล้ว ขอ REAPER ชอบคนแบบนี้โอเค REAPER ได้เขาแตกแล้วดีใจจังเลย เมื่อกี้เกือบเอาบอดได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยบอลกระตุกบอลกระตุก บอลกระตุกบอลโบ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 
<laughs> Yeah, boy.
เรียบร้อยเจอสเต็ปบอลหักเลี้ยวมันแบบหลบได้ เราขอเลือกคนนี้ก่อน อ้าว ไม่นะ ขอตึงๆได้ไหมคนเนี้ย เรียบร้อย
ไอ้เกียร์กูจะไม่เด้งหน่อยเหรอ
เลเปอร์เดี๋ยวเราขอโทษนะเราขอโทษนะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ
Bing Challenge.
REAPER กูคนใกล้
เราขอเอา skill โล่นะเราจะเอา skill โล่ไปนะ
โอเคครับโอเคโอเคโอเค
อ้าว
โอเคเจอกันครับหนุ่มน้อย
REAPER กูคนใกล้ไม่เอา REAPER ไอ้ดันใหม่ ดันใหม่
เลเปอร์
REAPER กูคนใกล้ไม่เอา REAPER ไม่ชอบแบบนี้เลย REAPER ไม่ชอบแบบนี้เลยอย่า REAPER กูคนใกล้ อย่าตามมาดิไม่เอาไอ้ยกผมกูคนใกล้ ไอ้ REAPER ไอ้เกือบแล้ว โอเค
เปอร์
REAPER ได้แตกแล้ว REAPER โหดมากแล้ว
Nice.
มาเลยอ้าว อ้าว
ว้า
ตายแล้ว <laughs> ไปแล้ว เต้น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 โจเต้นโจเต้นโจเต้นโจอย่าอย่าอย่าหันมานะอย่าหันมาไม่เอาไม่เอาอย่าหันมาไม่เอาอย่าหันมาโอเคมามามา ไอ้เหี้ยเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้กดแล้วบล็อกหาย มากดแล้วบล็อกหายอ่ะ <laughs> แล้วกดแล้วบล็อกหายอ่ะเอา REAPER กู REAPER กูไปแล้ว เรียบร้อยเนี่ยครับเมื่อกี้โคตรตึงนะครับ ข้อปัญหาคลิปนี้นะก็คือโดยรวมนะก็คือบอกเลยว่าสกิล REAPER กับ ออโต้คลิก เนี่ยบอกเลยว่าครับโคตรโกงนะผมก็คือ ออโต้คลิก เนี่ยให้คนปั๊มค่าเป็นคิวนะก็คือมันไม่ซ้ำกับไอ้นี่เว้ยนะครับก็คือไอ้แบบ ออโต้คลิก เนี่ยคือใช้กับ อุ้ยที่เร็วจัด เฮ้ยเฮ้ยโมเกนเหรอโมเกนเหรอเฮ้ยโมเกนเหรอเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยอะไรวะโมเกนเหรอโอ้โห ไอ้นี่มันโมเกนไม่ได้ไม่ได้ค่ายนี่ก่อนไม่ได้ไม่ได้เรามีโมเกน เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ่ะไอ้เหี้ยบอลไม่กระตุกไอ้สัสแล้วก็พูดแล้วโอ เค
Ew, look at your outfit, so cringe. Look at you, like, oh, why you leave? I forgot.
What the fuck bro <laughs> เมื่อกี้ผมพูดไปดีกว่านะก็คือบอกนะว่าแบบ ออโต้คลิกกับไอ้พวกสกิล REAPER เนี่ยก็คือบอกเลยว่าโคตรดีนะครับนะถ้าคนเล่นเป็นแบบนี้เมื่อกี้นะก็คือทุกคนต้องกดให้ทันนะแต่นะก็คือถ้าทุกคนนะครับนะ กดตัวนี้ไม่ทันนะไม่ใช่ก็คือแบบพวกสกิลพวกนี้คือทุกคนสามารถใช้ตามผมได้นะคือพวกสกิลพวกนี้คือใช้ได้หมดเลยนะครับนะก็คือแล้วแต่นะครับว่าทุกคนจะใช้กับสกิลอะไรนะก็คือบอกเลยครับว่า REAPER ไอสกิลนี้ดีมากๆนะครับผมก็คือดีที่สุดแล้วครับการ ใช้ ออโต้คลิกเล่นด้วยนะครับนะแล้วก็หลังคลิปนี้ขอลาเพียงนี้นะก็คือถ้าคนนะ เพิ่มเติมนิดนึงนะผมว่าถ้าคนอยากใช้ ออโต้คลิกกับสกิลอื่นนะครับนะผมแนะนำนะครับให้ทุกคนตั้งค่าสกิลไม่ใช่ตั้งค่าไอตัว key นะครับที่กดไอ ออโต้คลิกนะผมเป็นตัว E นะครับนะก็ในคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เลยนะครับนะก็คือฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe นะถ้าทุกคนชอบก็กดแชร์นะผมนะกดแชร์แล้วกดกระดิ่งนะกดกระดิ่งขอ subscribe นะผมนะก็แล้วคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เลยนะครับนะโอเคผมหมดละโอเคไป